ทำไรอะคะขโมยของเหรอ
เปล่ากำลังเช็ดงานอยู่
แล้วนี่คืออะไรอะคะเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ใหญ่เชียว
นี่เป็นของ IZUSU DECA ตัวเก่า อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเรา PCY Auto Part หรือปฐมปอเจริญยนต์นครปฐมอีกแล้ว ที่เห็นนี่ก็คือ ชุดงานของ IZUSU DECA ตัวเก่านะครับโฉมเก่าก็ยังแต่งกันอยู่ยังไม่เลิกฮิต
เห็นเลย
อันนี้เป็นสปอยเลอร์นะอันนี้งานชุบโครเมียมชุบเหล็กเลย อันนี้เป็นกันชนหน้า นะครับกันชนหน้าแล้วก็สปอยเลอร์ต่อมีทั้งงานชุบโครเมียมแล้วก็งานเหล็กนะฮะงานไฟเบอร์ก็มีเนาะถามกันเข้ามาได้
เหมือนห้องแอร์อะ
ช่องแอร์อันนี้เป็นซี่หน้ากระจัง นะฮะอันนี้ ตัวปกติ อันนี้งานชุบโครเมียมนะ
ทำไมวางเกะกะจังเลยมันคืออะไรเนี่ย
บอกว่ากำลังเช็ดอยู่อันนี้ก็คือแก้มข้างซ้ายเนาะอันนี้ไว้ติดขากระจกแก้มชุบโครเมียมเหมือนกันอันนี้
นี่เหรอ
ซ้ายขวานะครับ ถึงรุ่นนี้จะเก่าแล้วแต่ว่าก็ยังฮิตกันไม่เสื่อมคลายเนาะ
มันจะเก่าก็เลิกนะคะ
พลาสติก กาบประตูก็มีนะอันนี้ข้างซ้ายใช่ไหม
เหมือนกีตาร์ เหมือนกีตาร์ไฟฟ้าเลยอะ
ยังไม่ได้ใส่สายไม่ใช่ นะนี่อย่างนี้
แล้วเหมือนจริงๆ
ข้างซ้ายแบบชุบโครเมียมก็มีเนาะตัวป่งตัวปิดไฟสีขาวสีส้มอะไรมีหมดอันนี้ข้างบน นะฮะถ้ามีรถก็รู้กันอยู่แล้วเนาะอันนี้ติดบนประตู
อันนี้หลังคาชัวร์100%
แผงหน้า ไม่ใช่หลังคา นี่นะฮะ แผงหน้างานโครเมียม งานเหล็กก็มี นะ งานพลาสติกก็มี นะ หรือจะงานชุบโครเมียมก็มีนะ
เยอะจริงๆ
ใช่ไฟหน้าแต่งอะไรอีกวุ่นวาย จากนี้ก็อื่นๆอีกมากมายลองติดต่อกันเข้ามาได้รุ่น IZUSU DECA จริงๆเรามีหมดทุกรุ่นแหละเนาะของจริงไม่พูดมากมืออาชีพมีจริงส่งจริงถูกจริงอยู่ที่ไหนเราก็ส่งได้นะครับคุณแค่ติดต่อเราตามที่อยู่ที่อยู่ไหนที่อยู่ยังไง
อยู่ตรงนี้ค่ะตรงนี้
ที่อยู่อยู่ตรงนี้นะที่อยู่อยู่ตรงนี้ น่าอยู่นะ
น่า งั้นก็รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะ
ใช่นะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเอาอะไรมาให้ของมันเยอะมากเลย อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ